มันเป็นอะไรของมึงเนี่ยต้อม อะไร
เมียจ๋าคือเป็นคนแบบนี้
เป็นอะไร
ก็เป็นแบบนี้แหละ
แบบนี้อะไรของมึง
ก็ไปจับมือบักสอน
กูไปจับตอนไหน
ไปย่างสวีทมีความสุขเฮ็ดว่าปานฮักกันหลายฮักกันแฮงอุ้ย คือที่อ่อนซ้อนกันคักเว้ย
อะไรของมึงเนี่ยต้อม
บ่ต้องเลย อีกเยอะ
เพ้อเจ้อแล้วมึงอ่ะ
เพื่อเจอหยังกับเฮ็ดอีหลีอ่ะ
กูทำตอนไหน
ในฝันนี่ล่ะ
ก็มันฝันไหม มันเกี่ยวอะไรกัน
ฝันกลางวันนี่แหละฝันมันที่เป็นจริงอ่ะ แต่ว่า เมียจ๋าว่าบ่ บักซอนน่ะ มันมาเทื่อใด สายตาของมันน่ะรู้บ่ เวลาที่มันมองน่ะ มองเมียจ๋าน่ะ จากหัว ลงมา ฮอดตีนเมีย มันไว้ใจกันอีกต่อไปบ่ได้แล้วสำหรับบักซอนมันไว้ใจกันอีกต่อไป บ่ได้แล้ว
พี่สอนนี่น้องรักมึงไม่ใช่หรอ มึงไประแวงอะไรเขาขนาดนั้น
<laughs> เมียจ๋ารู้บอกว่า คำว่าหักหลังมันน่าย่านตรงไหน มันน่าย่านตรงที มันบอกเคยเกิดขึ้นจากศัตรู แต่มันเกิดขึ้นจาก <laughs> คนที่เขาหัก และไว้ใจเท่านั้น <laughs> เมียจ๋าซอยผัวจ๋าจากอย่างหนึ่งได้บอก
เจอจริงๆเหรอ
บัดนี้แหละ กูสิได้รู้ ว่ามึงสิเป็นน้องฮักที่จริงใจ หรือมึงสิเป็นบักจังไรที่หักหลัง <laughs> อีกเยอะ
กูขี้กูนี่
คือเซ็งเถอะวะ น้ำมันก็แพง ค่าแรงก็ถูก โควิดก็หลาย เฮ้ย ลูกพี่เราโทรมาหยังวะ ฮัลโหลลูกพี่
อ๋อน้อง
ว่าไหน
เฮ้ย มาหาอ้ายอยู่บ้านแต่เขาดู
พอดี กำลังนั่งเหงาอยู่เนี่ย
เอ้ย
ชวนกินเหล้าวะ
คือเก่าแล้วน้องอีกเยอะอีกเยอะ
อันดับหนึ่ง
เออเออเจอกันน้องเจอกัน
โอเคโอเคไอเดี๋ยวไปครับผม ลูกพี่ เราไปใส่ของเรา ลูกพี่ แดดร้อนๆอยู่มึง
พี่สอน พี่สอน
พี่ต้อมไปไหนอ่ะ
อ๋อพี่ต้องไปข้างนอกอะค่ะ
เอาออกไปข้างนอกอะไรเรียกพี่มาแล้วทำไมไม่อยู่อ่ะ
โอ้ พี่สอนนั่งรอก่อนก็ได้นะคะ
ได้ได้ เนี่ยลูกพี่คือเป็นแปลกๆว่ะ สงสัยอยากเจอไก่งวงละมั้ง เนี่ยอย่าไปคิดอย่าไปคิด เมียไอเมียไอ
นี่ค่ะน้ำ
ขอบใจจ้ะ
พี่สอนว่า วันนี้อากาศร้อนนะคะ
อ๋อ ร้อน ร้อนมากเลยเหงื่อไหลเต็มเลย เดี๋ยวขอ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 ตัวกินน้ำก่อน น้ำหวานดีเนาะ
แต่ว่า มิ้นหวานกว่านะคะ
หวานกว่า อันดับหนึ่ง
ว่าแต่ กล้ามพี่สอน ใหญ่ดีนะคะ
พี่ ชอบออกกำลังกายพี่ออกกำลังกายข้างเดียวมันเลยใหญ่ข้างเดียว
ถ้าว่างๆให้มิ้นช่วยออกไหมคะ
ไม่ไม่เป็นไรพี่ออกเองก็ได้
วิ มดกัดอ่ะ
มีมดด้วยเหรอแถวนี้
เยอะมากเลยค่ะ
ระวังมันจะตอดเอานะ มันปวดเลย พอดีอากาศร้อนเลือดกำเดาไหล ก็เลยได้งัดไว้ตลอด พี่ว่าจะขอตัวกลับก่อน
จะกลับเลยเหรอคะ
ใช่
คือพอดีมิ้นมีของอยากจะให้อะค่ะอยู่ข้างในเข้าไปเอาด้วยกันไหมคะ
ให้พี่ ตามเข้าไปข้างข้างในเหรอ
ใช่ค่ะ รีบๆตามเข้ามานะคะ
เมียลูกพี่กับเมียลูกพี่นะวะ ทนบ่ไหวแล้ว นี่ใส่วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องพูด
ผม
ไม่ต้องพูด
บ่แมนแบบนั้น พี่ลูกพี่ยา
เลสเปกน้องมึงเอาหัวใจพี่ไปเลยเลสเปกเลสเปก มันต้องแบบนี้สิวะไอ้สอน
อย่างครับนี่
เหตุการณ์ทั้งหมด กูกับเมียลองใจมึงเว้ย
ลองใจ
เออ
ลองใจอย่างครับ
ก็ที่บ้านแล้ว เขาพากันโม่ว่ามึงน่ะมักเมียกู
ผมเนี่ยนะมักเมียไอ้
เออ
ผมบ่เคยคิดเลยครับไอ้
มันต้องแบบนี้
ผมพูดอยู่ครับว่าเมียไอ้คือเมียไอ้ครับ
กูเชื่อแล้วกูรู้ดี กูเห็นทุกอย่างแหละกูซุ่มอยู่ข้างหลังเนี่ย ขนาดเมียกู ยั่วมึงขนาดนี้น้อง มึงยังไม่เห็นเลยมันต้องแบบนี้สิวะสอนน้องรัก
ครับผมผมบ่กล้าเฮ็ดหรอกครับ ผมผมบ่กล้าเข้าไปหรอกครับไอ้ ผมหูอยู่แก่ใจครับ
นี่เลยคือสิ่งที่พีคที่สุด เป็นไง ขนาดเมียไอ้ใส่แผนสูงสุด เอิญมึงเข้าไปในบ้าน กระจิตกระใจของมึงยังประเสริฐอะ ที่สุดมึงยังบ่เข้าไปเลยน้อง
ผมบ่กล้าคิดเอียงบ่ดีกับเมียอ้ายเลยครับ
นี่ละ นี่ละฮะ สมกับที่กูได้ไว้ใจมึงน้อง กูไว้ใจคนไม่ผิดจริงๆไอ้หนูไอ้ซอน
ครับอ้าย
ต้องแบบนี้สู้ เฮ้ย ต่อจากนี้นะเว้ย มึงมีอย่าง ที่ลำบาก
ครับ
บอกกูมึงมีอย่างที่ขัดข้อง
ครับอ้าย
บอกกู
ขอบคุณอ้ายหลายๆครับ
ให้ยินดีซอยเรือตลอดอืม ไม่ต้องสั้นดีใจขนาดนั้นนะ คนกันเองทั้งนั้น
ครับอ้ายครับ
อืม มึงต้องแบบนี้ respect respect น้อง เอาใจพี่ไปเก็บไว้ คำว่าไว้ใจมีให้ไม่กี่คนหรอกเว้ยไอ้หนู
ครับอ้ายอ้าย
มึงคือหนึ่งคนในนั้น
ไว้ใจผมได้ตลอดครับ
โอเคเนาะ เดี๋ยวไอ้เข้าไปยินดีกับเมียก่อนเป็นไงเมียไอ้ก็ที่ได้ดีใจว่าไอ้ไว้ใจคนไม่ผิดเว้ย
ครับอ้ายไว้ใจผมได้ตลอดครับ
อีกเยอะ <laughs> เออ
เกือบพลาดแล้วกู